สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงฉันทนาสมพดุงนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงวิธีการรักษามะเร็งแบบบูรณาการอีกวิธีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Electrolymphatic Therapy ซึ่งวิธีการรักษาแบบนี้ก็จะช่วยเสริมฤทธิ์การรักษามะเร็งแบบอื่นที่เราให้กับคนไข้ที่ Akesis ให้ได้ผลดียิ่งขึ้นค่ะ Electrolymphatic Therapy นะคะ หรือย่อว่า อี แอล ที นะคะ เป็นวิธีการบำบัดโดยใช้เครื่องมือที่ไม่ทำให้เจ็บนะคะ โดยนักกายภาพบำบัดเนี่ยจะใช้แท่งแก้วสองแท่ง ซึ่งภายในบรรจุก๊าซเฉื่อย และให้พลังงานออกมาเป็นประจุ ค่อยๆใช้แท่งแก้วนี้ค่อยๆเลื่อน เอ่อ เคลื่อนไปทั่วร่างกายนะคะ ตามทางเดินของเส้นน้ำเหลือง เพื่อที่จะกระตุ้นระบบการไหลเวียนของน้ำเหลืองนะคะใช้เวลาในการทำประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สำหรับผู้ป่วยมะเร็งนะคะ Electrolymphatic Therapy จะช่วยขจัดสารพิษและก็เชื้อโรค ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งให้ออกไปจากร่างกาย จึงช่วยลดการเกิดเซลล์มะเร็งใหม่ ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้สามารถขจัดเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้น ช่วยลดอาการอักเสบ ลดอาการปวดนะคะ และก็ลดอาการบวมน้ำเหลืองที่แขนในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่มีการกระจายมาที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้หรือหลังจากการผ่าตัดหรือการฉายแสงในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะคะ ลดอาการบวมน้ำเหลืองที่ขาในผู้ป่วยมะเร็งต่อมลูกหมาก หรือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่มีการรบกวนทางเดินน้ำเหลือง หรือว่าต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาหนีบ ซึ่งวิธีบำบัดด้วย Electrolymphatic Therapy นี้นะคะ สามารถทำร่วมกับวิธีการรักษาอย่างอื่น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการรักษา และเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ผู้ป่วยได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสวรรยา วันนี้นะคะก็ทางแพทย์นะคะได้วางแผนการรักษามาให้คุณสวรรยาเนี่ยได้ทำในเรื่องของการดีท็อกซ์สารพิษจากร่างกายนะคะ โดยผ่านการใช้เครื่อง อี แอล ที หรือเรียกว่า เอ่อ Electrolymphatic Drainage นะคะ ในระหว่างการทำการรักษานะคะ ก็คุณสวรรยาจะรู้สึกว่ามีพลังงานเข้าไปในร่างกาย แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันมากเกินไปเนี่ย ก็ให้บอกเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ หลังทำการรักษาให้คุณสวรรยาเนี่ยดื่มน้ำเยอะๆประมาณ สามถึงห้า แก้วต่อวันนะคะ ค่อยๆจิบไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าในระหว่างวันมีการปัสสาวะบ่อยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เป็นเพราะว่าเราได้ระบายสารพิษออกจากร่างกายแล้ว ถ้าหลังจากการทำการรักษา ถ้ามีเวลานะคะ ก็ให้ออกกำลังกายอย่างเช่นการวิ่ง หรือว่าการเดินเล่นในสวน การเดินบนลู่วิ่ง หรือว่าโยคะท่าง่ายๆนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ระบายสารพิษออกจากร่างกายทางต่อมเหนือได้ด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการรักษาเลยนะคะ